สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีท่าทางสัมผัสใหม่ของ commentary และ จีชู่โอ้ นะคะมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ ก็บางคนก็อาจจะรู้แล้วว่า commentary หรือว่า จีชู่โอ้ เนี่ยสามารถสร้างท่าทางสัมผัส เองได้ด้วยนะคะ โอเค ก็แล้วแต่นะว่าใครจะปรับแต่งให้มันเป็นแบบไหนนะคะ ก็คล้ายๆ Talkback เลย แต่ว่า ก็อันนี้มันก็ อาจจะทำได้ มากกว่า Talkback นะคะ ทำให้สะดวกขึ้นมากขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ท่าทางสัมผัสใหม่มันคืออะไร ก็ท่าทางสัมผัสใหม่ที่กำหนดขึ้นมา อันนี้ มีคนสร้างท่าทางสัมผัสนี้ขึ้นมาแล้วก็ นำมาวางไว้ ใน Telegram นะคะ ในกลุ่ม Telegram เป็นกลุ่มต่างๆนะคะ โอเค ท่าทางสัมผัสนี้ก็จะมี เวลาเราอยู่ในแอป Messenger จะทำได้แบบว่า เข้าไปในแชทใครก็ตามมันก็จะสามารถใช้1นิ้วปัด สมมติเราฟังข้อความเสียง ของคนคนนั้นเสร็จแล้ว หรือว่าถ้าเป็นกลุ่มฟังข้อความเสียง แล้ว อยากจะส่งข้อความเสียงโดยไม่ต้องปัดไปหาปุ่มบันทึกเสียงก็ใช้เพียงแค่1นิ้วปัดขึ้น แล้วมันก็จะบันทึกข้อความเสียงให้อัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็พอพูดเสร็จก็ใช้เพียงแค่1นิ้วปัดลง มันก็จะส่งให้โดยอัตโนมัติเช่นกัน อันนี้นะคะ ถ้าใคร ไม่มี Telegram ไม่ได้เล่น Telegram นะคะ ก็ สามารถ ถ้าใครอยากใช้ท่าทางสัมผัสนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ ในดาวน์โหลด Original ของตัว commentary จีชู่โอ้ นะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ก็คือ อีกท่าทางสัมผัสหนึ่งก็คือ ปัดลงแล้วขึ้น ก็คือถูลงแล้วก็ถูขึ้น เป็นเปิดปิดไมโครโฟน แล้วก็ปัด แล้วก็ถูขึ้นถูลงเป็นเปิดปิดลำโพงนะคะ ก็ลองดูว่ามันใช้ได้ในแอปพลิเคชันอะไรบ้าง ฟังก์ชันนี้ ส่วน 1 นิ้วปัดลงแล้วส่งเนี่ย ใช้ได้ทั้งส่งข้อความเสียงใน Messenger แล้วก็ส่งข้อความพิมพ์ใน Messenger แล้วก็ใช้ส่งข้อความพิมพ์ใน แอปอื่น ได้ด้วยนะคะ เช่น LINE Telegram หรือส่งความคิดเห็นใน Facebook อะไรเงี้ย อันนี้ส่งได้นะคะ ลองทดลองดูแล้ว แต่ 1 นิ้วปัดขึ้นแล้วบันทึกข้อความเสียงเนี่ย ใช้ได้สำหรับใน Messenger อย่างเดียว ส่วนถ้าเราจะใช้พวก ท่าทางสัมผัสยังไม่หมดค่ะ มี 2 นิ้วแตะ 1 ครั้งก็คือปฏิเสธสายที่เราไม่อยากรับ ส่วนถ้าจะรับสายก็ใช้ 2 นิ้วแตะ 2 ครั้งบนหน้าจอนะคะ ก็จะรับสาย แล้วก็เอานิ้วปัดไปทางซ้ายแล้วไปทางขวา ไม่ใช่แบบปัดซ้ายแล้วปัดขวานะ ปัดไปทางซ้ายแล้วขวา เร็วๆอะไรเงี้ย เป็นวางสายนะคะ แต่ถ้า 1 นิ้วปัดขึ้นแล้วบันทึกข้อความเสียงกับ 1 นิ้วปัดลงแล้วส่งข้อความเนี่ย พอเราดาวน์โหลดท่าทางสัมผัสนี้มาเสร็จปุ๊บเราไปแตะเลือกแอป Messenger อะไรอย่างงี้เสร็จ ก็สามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าจะใช้ท่าทางสัมผัส พวกใช้ 2 นิ้วแตะ 1 ครั้งปฏิเสธสายใช้ 2 นิ้วแตะ 2 ครั้งรับสาย อะไรแบบเนี้ย ให้เราวาดเมนู เป็นรูปตัว L 1 นิ้วลากลงแล้วเลี้ยวขวา แล้วจากนั้นเข้าไปที่มอค่ะ มันจะมีพอเข้าไปที่มอ เดี๋ยวจะลองวาดให้ดู
ในเมนู
เนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็เข้าไปที่
More button ในเมนู More button
แล้วก็มออีกนะคะ
ในเมนู
เข้าไปที่มอ 2 รอบ เสร็จแล้วก็ให้ปัดไปหาตัวนี้
Cancel no ครับสุเทไรเดดิสราวกราเนลกราเนลบัตเวิร์ออเทอร์มาติเกริไรไปไรยาดิ้งในเมนูฟังก์ชันโชว์อาร์วานอาร์วานองเรสคลิกโฮบาโฮมสเปรย์ตัวโนราวซิดิสลับดิทายทาโคนาทิฟคลีเนเพนดิสคาพีคาพีเอสอินพุตฟาวร์คลิกโรอินเนเบิลทรานส์เจสเจอร์เกตทาเวอร์ชวลเคอร์เรนเกอร์ติเนอร์เคอร์เรนไทม์
หนึ่งนะคะ
Increase decrease net con previous netting previous link net head previous increase decrease leader scroll scroll right show scroll scroll decrease increase previous heading net heading previous link netting previous content net control decrease volume increase volume current increase decrease net con previous netting previous net head previous increase decrease scroll scroll right left show to end to net far previous focus element quick clicking focus monitor net element previous element box net element previous select application tools customer voice to jin no command ในเมนู cancel button no properties button cancel ในเมนู no command to jin caster tools application select navigate previous net element tab previous element net element box monitor the current focus monitor quick clicking mode previous focus net focus element to tab to end left show right show scroll scroll decrease increase previous net head previous netting
เดี๋ยว ต้องหาก่อนนะคะ
previous control net con decrease volume increase volume current timer current position virtual get tab gesture skip translate enable curtain click road forward input guest copy list copy pen clear native taco data disallow no drop breaker up home go back click long press art art show function name ระยะไรไปเกลิก water มัน backward granular browsing granular browsing granular granular backward water เกลิกไปเกไรไปเกระยะ mode
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
ไรไปเกลิก water มัน backward granular granular browsing ไร to take view voice as voice extensions tools breaker breaker commentary program disable disable native edit test virtual open action รอคลิกรอ long press รอรอ swipe รอ swipe up Quick clicking mode focus monitor net element previous net element tab previous element select navigation application tools customer voice tab to jin no command ในเมนู cancel no properties button cancel button ในเมนู no command to jin customer tools application select navigation element previous element type net element type previous element boxes net element boxes monitor the current focus monitor quick clicking mode previous focus net focus element to tab to end left show right show scroll up scroll up decrease increase previous net heading previous netting Previous control Net control Decrease volume Increase volume Current time Timer Current position Virtual screen Get data Gesture translation Enable curtain Click favorite Input Yes Copy Discard button Clear Notification Toggle Detail Disable No browsing Breaker Click Home Go back Click Long press R Y R Y Show Function Name Priority Priority by Character Automatic browsing Character Priority by Character Priority mode ในเมนู Priority Priority by Character Priority mode Script OCR 1 Translate โหมดอ่านหนังสือ Script default Priority by Character Automatic Backward Granular Granular Edit browsing Priority Full text view Full text Select voice access voice extension voice Breaker Classic Breaker Comment Program Disable Disable Notification Virtual Open Art รอคลิกรอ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  Extension Script Power Double Tap Script Toggle Net Character Previous Network Previous Net Character Toggle Multi Finger Gestures
ตรงนี้นะคะ โอ้โห มันอยู่ไกลอยู่พอสมควรนะคะ ถ้าเป็นใน จีชู่โอ้ ขออภัยด้วยนะคะที่ให้รอนานนะคะ นี่จบตรงนี้นะคะ
Toggle Multi Finger Gestures
Toggle
Toggle Multi Finger Gestures
Toggle multi finger gesture อะไร
Toggle Multi Finger Gestures
นั่นแหละค่ะ ตรงนี้ที่มันจะ
Script OCR
แปลว่า
สลับท่าทางหลายนิ้ว Script default
เข้าไป
Only 11 วันอาทิตย์ Supportive Y Music Messenger Clubhouse Net Y Music การตั้งค่ามี รายแกลเลอรี่หน้ารายชื่อมี Y Music หน้าจอหลัก2จาก 8ในเมนูโม
โอเค
button ยกเลิก action button ยกเลิกโม button ในเมนูโม button ในเมนูโม button ในเมนู cancel button No properties button full text right browsing granular granular browsing backward automatic character right by character character automatic backward granular granular browsing right full text view voice voice link X tools breaker breaker comment pro disable disable notification edit virtual open art รอคลิกรอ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  quick set screen power double tap split toggle net character previous network previous net toggle split screen view double tap split toggle net character toggle multi finger gestures Only 11วันอาทิตย์ supportive Messenger Clubhouse Messenger
โอเค มันก็จะบอก เดี๋ยวต้อง อันนี้ใช้ จีชู่โอ้ นะคะ เดี๋ยวต้องลอง เอาอีกเครื่องหนึ่งมาเปิดดูนะคะ
16:26 นาทีหน้า button One UI Home ในเมนูโม button ในโมในเมนูการโนฟิเดอร์เกินไรเกินอาร์เร็วเนตมีเดียเอดิเลโอเร็วเนตเร็วเซนเนตเร็วเนตเร็วเชริกเนตทาเคิลเอาที่ฟิงเกอร์เนตทาเคิลเอาที่ฟิงเอ็นเอาที่ฟิงเกอร์เจสเชอร์
อ่า
Facebook
นี่ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราดาวน์โหลดท่าทางสัมผัสมาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะบอกว่าพอแตะเข้าไปตรง multi finger gesture อะไรสักอย่างมันถ้ามันเปิดมันก็จะบอกว่า enable นะคะ ถ้ามันปิดมันก็จะบอกว่า disable แต่ท่าทางสัมผัสนี้ถ้าสมมติว่าเรา ถ้าสมมติว่าเราปิด จีชู่โอ้ หรือ commentary แล้วเราเปิดขึ้นมาใหม่นะคะ เราต้องไปเปิดตรงนี้ใหม่นะคะ มันถึงจะใช้ได้ เรียกได้ว่าเหมือนรีหน้าจอใน commentary หรือใน จีชู่โอ้ พอปิดโปรแกรมแล้วเปิดมาใหม่ ก็ต้องไปรีหน้าจอใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มันไม่ได้เป็นแบบ TalkBack เนาะที่แบบว่ามันจะซ่อนหน้าจอให้เลย โอเค แล้วทีนี้วิธีการดาวน์โหลดนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ดาวน์โหลด Original แล้วก็เข้าไปที่ Per Application Gesture Scheme จากนั้นก็ปัดไปหาคำว่า Messenger for the Blind Thai นัดนัดนัดนะคะ แตะเข้าไปกดตกลงนะคะ มันมีให้กดตกลงกี่รอบก็กดเข้าไป จากนั้นก็ให้มาที่ Operation Setting แล้วก็ไปที่ Per Application Gesture เข้าไปแล้วก็หาคำว่ามันจะมีคำว่า Messenger Uncheck อยู่ก็กดให้มันเช็ค แล้วก็กดตกลงได้เลยค่ะ เท่านี้ก็มันก็จะสามารถ แล้วก็มาเปิดตรงนี้นะคะ มันก็จะสามารถใช้ท่าทางสัมผัสได้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองดู
Y Music การตั้งค่า หน้าต่างแจ้งเตือน
ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน
Messenger 16 รายขยาย Messenger หมดหมดแสงไฟแสงไฟหมดแสงแสงไฟหมดหมดเมสขยายรายเมสขยายรายเอสหยุดช่วงหยุดเครื่องมือหยุดเครื่องมือหยุด
โอเคนะคะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ